เห็นอยู่บางผมมองกับบ่กว้าง
อ้าววันนี้ ตรงที่ลอยประทีปจะมาก็จะมาดูสถานที่ลง ลงตรงไหนดี
อาจารย์ตรงนี้น่าจะดีค่ะ
อ่างไว้ตรงกลางนี้ได้ไหมครับ
ฮะ คนจะเต็มเลยตรงนี้นะ
คือตรงนี้เราจะโชว์อ่างไปในตัวอาจารย์ประดับงาน
ฮะ
เอาโต๊ะตรงไหนขึ้น
เพราะจะมีพระอยู่กลางอ่าง
ตรงนี้เป็นอะไรครับ
อ่า
อันนี้อันนี้จะจะหาทางขยับตัว มันมีอย่างนี้นะมันอาจจะ คนมาเยอะมันอาจจะ
คือถ้ามองว่าเกะกะก็ใช่ค่ะแต่ถ้ามองว่าประดับงานมันจะเป็นตัว
อืม อืม
ประดับงานถ้าเราผูกผ้ามจะสวย
เดี๋ยวจะเอาเอาไปใส่ตรงนั้นดีกว่านะ
ได้ไหมน่ะต่อตรงนั้นเลย
จะจะจะถอยโต๊ะออกไป ถอยโต๊ะขาวออกไปนะ
ถ้าตรงนี้ได้
อืม
ตรงนี้ความยาว
ความยาว
ขยับ
ต้องขยับอันนี้
อ่า
เอาโต๊ะตรงไหนเป็นก่อน
ไม่ดีอยู่ตรงนี้ดี
แดด
เทียนต้องวางตรงนี้ค่ะ
แดดแดดส่งหรือเปล่าครับอยู่แค่นั้นน่ะ
อืม
แต่จริงๆมีหลายอ่างวางตรงนี้นะพระอาจารย์
เออเออ
อ่างวางได้ขนาดนี้อาจารย์แนวนี้
เออ
มันไม่แข็งไม่ได้ก็อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวดูให้ดูเนาะดูให้ดูตำแหน่งที่เขาลงกันเขาจะไว้หน้าโบสถ์เลย
อืม อืม
หน้าโบสถ์
อันนี้ลานบุญอยู่ข้างนอก
ตรงนี้มันอยู่ด้านข้างลานบุญอยู่ด้านนี้มันมัน
อ่า
นี่ลานบุญอยู่ข้างนอกเลยครับ ลานบุญอยู่ข้างนอก
เราดูให้หน่อยดูดู โดยส่วนมากเขาจะตำแหน่งอ่างไว้ตรงนี้กันนะอย่างนี้เลย
อืม
ร้อยกระทงเป็นสี่ลูกร้อย
นิดหน่อยเนี่ยมันมันดื้ออีหลีว่ะนิดหน่อยพวกคู่มือนี่เนาะ
โอ้อาจารย์รู้เยอะ
เออ
รู้เยอะรู้มาก
รู้มาก
รู้อาจารย์ก็สอนเราเลย
อาจารย์ติดอยู่พระอาจารย์เลยนะ
อืม อืม
ฉลาดเกินเด็กอ่ะ
อืม
มันยังเหมือนรุ่นเรา เอาดูวิดีโองาน
เอามาลดเดี๋ยวพระอาจารย์หาหมองลงดอก
นั่นแหละ
เดี๋ยวโคศกเขามาเขาจะจัดหาที่ลงให้โคศก
เพราะว่าดอกไม้ธูปเทียนมันอยู่ตรงโน้น
พระ
คนเดินน่ะหนูจะเดินถ้าไปไว้ตรงนั้นไม่ดีคนเดินจะเดินมาอย่างนี้บอยบูชาดอกไม้เสร็จเสร็จแล้วขึ้น
อืม อ๋อ คนจะเต็มหมดนะเนี่ยตรงในตรงที่เรายืนเนี่ย
ค่ะเข้าใจพระอาจารย์ เข้าใจอยู่พระอาจารย์แต่คราวนี้หนูหนูไม่อยากให้มองว่าเกะกะ
อืม
หนูอยากให้มองเป็นประดับงานในตัวเพราะบางที่เขาจะใส่ไดไอซ์
อ๋อ อืมอืม
ให้ควันขโมงโขงเขงก็จะดูดีอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อ่า มีไหม
ไม่มีหนูไม่ได้มีแต่ว่าวัดก็จะสรรหามาเพิ่มเติมอันนี้แล้วแต่แต่ละวัด
อ๋อ อืมอืม อืมอืม
แต่หนูมองว่า ให้พระอาจารย์ดูกัน
มันมันมันมีรูป
ไหน
รูปมา
อันนี้ให้พระอาจารย์ดู อันนี้อยู่อันนี้อยู่พื้นที่แคบ
ครับ ตอนนี้
แคบทีบอันเนี้ย
ท่าน เอาละครับพี่น้องท่าน
แต่ก็ยังได้อยู่แต่มีพระประจำจุดอยู่ตรงนี้ ตอนนี้พื้นที่แคบก็จะมีพระประจำจุด
ออกมา เตรียมการเตรียมงาน เอา ให้ให้พ่อใหญ่ดู
แล้วถ้าตรงนี้ได้ไหมพระอาจารย์
ฮะ
เอาอ่างไว้อย่างนี้
อืม
ขยับมาทางนี้หน่อย
อืม
จำหน่ายเทียนไว้ตรงนี้
แต่ตรงนี้เป็นอะไรครับโทษนะครับ
อืม
นี่จะ
พี่น้องเฮากำลัง
เอาความรักการ
อันนี้มาเอาเอาไว้เฉยๆจะมันจะไม่ได้ทำอะไร
ทยอย ออกมาเพื่อ
แล้วแล้วแล้วจะขยับ
เขาจะช่วย
เราจะได้
ไปตรง
กัน
เก็บเทียนไปในตัวตรงนี้
นั้นอยู่
เตรียม
อ่าเดี๋ยวอาจสงตรงนั้นมัน
มันจะได้ไม่ร้อน
ประชาสัมพันธ์
อาจสง
เนี่ยอาจารย์
พยาบาลกับประชาสัมพันธ์แก่กับทางรถ
ข้างนอก พระขึ้นไปข้างบน
รถ
ขึ้นไม่ได้
ขาพร้อม
เพราะเราโชว์อ่างเราไม่ได้โชว์เทียน
ขาพร้อมก็
เอาเดี๋ยวจะจัดดอก
ถือว่ายังหลายมือ
เอามาเลย
ยุ่งครอบครัวเขามาเขามาไงเขามา
ตรงตรงนี้เป็นโต๊ะจำหน่ายเทียนได้ไหมครับได้ถูกครับ
เอาไปศูนย์เขามา
ไม่ได้
น้ำมันรับได้ก็ได้กรรมการเฮา
เอาไว้รอไม่รู้จะจะทำอะไรไม่รู้
มือนี้ก็ถือว่า
อันนี้มีมีมีแผนจะทำอยู่
ผู้หนาพาข้าง เพราะว่างานเฮามันมันจ่อมาก
อืม
จ่อมาก เมื่อเช้าท่านพอผู้บ้านก็ได้ ประชาสัมพันธ์ในบ้านแก่ๆครับ
มันมีที่จะมันมีที่จะทำ
เทียนมงคล เทียนมงคล
อืม
เทียนมงคลคนเล่มละสามร้อยบาท ละสามร้อยบาทเนาะท่านก็ยังอ่านว่าท่านจบ
อืม อืม อืม
ผู้อ่านมาได้ก็
อืม เออ
เล่นสุดบนลักษณะ ทาง
มาโต๊ะตรงนี้นี่ประมาณนี้ให้อ่าน
แม่ผู้ก็เขียน
ประมาณนี้
เขียนดีหรือกับของตัวน้อย
นี่สองเมตรนะครับโทษนะครับ
เขียนตัวโป่งๆยังไงเนี่ย ให้มันโป่งๆตัวนี้เตรียมบรรทัด
มันมัน เดี๋ยวนี้เขาไม่อะไรหรอกโค้เดี๋ยวนี้เขาเรียกตั้งเสร็จก็มาแล้ว
แต่ไปเรียนหนังสือที่เขียน
อืม
โตมันเยอะอยู่
เตรียมบรรทัดเนี่ย
ต้องการเท่าไหร่ได้เยอะแยะ
เพิ่นจะเขียนขึ้นคนก็เอาขึ้นนึง
เขาเลือกตั้งอยู่
คู่ก็
เอา
เดี๋ยวอาจารย์อยู่แล้วเดี๋ยวหนูก็มา
มันเป็นอย่างอ่านง่าย
วันนี้ถ้าไม่ค่ำก็จะมาคืนนี้แหละ
ผู้ใดก็อ่านได้เนาะ
อืม
แต่ถ้าค่ำคงเป็นพรุ่งนี้ค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นแล้ว
นมัสการลาพระอาจารย์
เอาสาธุสาธุ
ผู้หนึ่งเขียน ผู้หนึ่งอ่านก็คงจะ
เจอกัน
ลุยกันนิดนึง คงจะลุยกันนิดนึง
เพิ่นมา เบิ่งสถานที่ลง
บอกว่าเลขที่น้ำเด้อแม่เด้อมันจะสิลงไง
ลอยประทีป ตรงที่ลอยประทีป เตรียมงานเตรียมการ งานฉลองอุโบสถ
บริจาค ในช่วงเช้า
อืม
สำหรับครัวเรือน สำหรับทานของท่านแม่วัน นี่ละเมื่อกี้ที่ว่าว่านี่ละ คนบริจาค งานคนกับคงจะมา
ง่ายอีกแล้ว
ประดับเพื่อแก่กับเพื่อน
ลูกนิมิตบ่ทันได้หม่องอยู่
ผมก็เห็นอยู่ในโทรศัพท์คนนั่นแหละ
ต้องหาหม่องมัน
คนจะมาประดับให้ คนจะมี ถังน้ำใหญ่ เอามาลอยเทียน เราก็จะได้เห็นเด้ เราจะได้เห็น เราจะได้เห็นที่ได้ช่วยกัน จะได้ช่วยกันจะได้เบื้องว่ามันเป็นยังไงเนาะอันนี้ก็เพิ่น อยากให้ งานเฮานี่มันยิ่งใหญ่ งานเฮายิ่งใหญ่ทาง พระอาจารย์เพิ่นก็เลย มันจะเป็นเหมือนกัน ถ้าหากฉลองพระอุโบสถมันจะเป็นเหมือนกันเบิด ทุกบ้านทุกงาน ในส่วน เครื่องประดับต่างๆพิธี อาการต่างๆนั่นแหละมันจะงานเฮาประกอบด้วยหลายๆอย่าง ท่านที่มาทุกมื้อหูจักมองใดมองใดเฮ็ดจังใดหูจักเบิดเนาะ ฉะนั้นแล้วก็ ไทเฮาจะได้ช่วยกัน เมื่อนี้ ก็ช่วยกัน ในช่วงตอนเช้า
ลูกนิมิต
นี่ละ ตอนบ่ายค่อยค่ำไปก็
ลูกบริวาร
ไทเฮาก็บางคนก็ หาปูหาปลา ทางพระสงฆ์ก็คงจะงดแล้ว เรื่องป่า <laughs> ป่ากระทงคน ป่ากระทงคง เอาห้องพนนบ่ บางลัง บ้านเลขที่บ้าน บ้านเลขที่ตัวใดนี่
ส่งแย่งหน้าแย่งหลังเท่านี้ อาดอีใหญ่ อีใหญ่คือสร้างแต่ว่า เออนี่ละมองนี่ละ อาดอีใหญ่ มีส่วนร่วมมาจ้ะนี่
ทาง พอ หนุน พอหนุนเนี่ยแก บริจาคครัวเรือน ห้าร้อยบาทเนาะ สำหรับบริจาคครัวเรือน บริจาคเดียวอยู่ผู้เดียว ท่าน ยังบ่ขับใจยังบ่ ทางลูกนิมิต ทางลูกนิมิต
โอ้โหโอ้
ท่านใดยังบ่ขับใจอยากเพิ่มเติม ทางวัดหรือทางบ้าน เอาให้ครบทุกคน
เราได้พบกันทางถึงตา
เออขายอะไร
หืม นี่ใหญ่บางไหนก่อน
ไม่ขายเลย
โตเนมโตยันตวัง สัมเพเตโยวิวัจันตุสัมปโร เวนัสตุมาเตภวัตวันตราย สุเกตอนนี้กำลังกินข้าวสวย
ย่าเด้อพี่ย่าหนึ่งตู้นี่ก็ไปหลวงพ่อสาม
เบื้องผู้อื่นได้กินเบิดแต่ว่าของชาลิสาหลายอยู่ผู้เดียวอ๋อ
มาช่างเหินเหมือน
เป็นคน
เคยมี
หง
เล่าหลอดจ้า
ผู้เดียว
เจ้าเนาะเจ้าเขาสวยเขาแรง
อ่าชื่อกับชื่อก็มูนะกับคุณก็มูช่างเหินเหมือนหงที่ละวันเคยเห็นแล้วไม่
บักไงของผู้เดียวอันนี้แม่
ห่วย
เห็นเลยพี่น้อง
เอาซ่อนซ่อน
เออนี่นะคะช่างเหินเหมือนหงเนี่ยนายนายเหินเหมือนหงนะคะ
ซ่อนมันคบกัน
อันนี้ก็หนึ่งตู้เนาะ
อืม
พ่อวิไลสุวรรณเรืองหนึ่งตู้ พ่อสำเร็จแม่วันนาหนึ่งตู้อันนี้เนาะค่ะก็คือวันที่ยี่สิบหกเดือนมกรานะคะหกแปด อ่าต่อมาวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะยี่สิบเจ็ด มกราหกแปด พ่ออุทัยนะคะแม่สวีวันฮิลิโอดหนึ่งตู้ นายจักรีฮิลิโอดหนึ่งตู้
ฮะ ไม่อย่าง
แล้วก็นายชาญชัย เกิดบ้านเป่านางเนาวันนิดฮิลิโอดในการหนึ่งตู้นะคะสำหรับเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดนะนะคะ
อ๋อ
อ่าต่อมาวันที่ยี่สิบแปดเดือนมกรา
อ่าแซ่บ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 